สวัสดีครับพบกับรายการบุกโต๊ะข่าวบกนะครับวันพุธที่ 22 กรกฎาคมนะ 2563 นะครับต้องบอกเลยว่าตลาดหุ้นไทยนะครับในช่วงภาคเช้าถือว่าปรับตัวนะฮะเรียกว่าลดลงเนี่ยไม่ถึง 3 จุดนะแต่พอมาเปิดตลาดเปิดทำการภาคบ่ายนะต้องบอกเลยว่าโอ้โหแรงนี้ขายออกมานี้ต้องบอกเลยว่า นะเรียกว่าเป็นการเทคกันแบบว่า กันแบบ หอมปากหอมคอแล้วกันต้องพูดอย่างนั้นนะเรียกว่าถือว่าเป็น เหมือนกับที่ตลาดหุ้นต่างประเทศนะในส่วนของโซนยุโรปเองก็มีการปรับตัว ลดลงนะครับตรงจุดนี้ถามว่าเอ๊ะว่าในเรื่องอะไรนะทำให้แบบว่านะยุโรปเองเนี่ยปรับตัวลงนะทำให้แบบบ้านเราก็พลอยแบบว่ามีแรงเทขายแล้วก็ทำให้ดัชนีนี่ล่าสุดตอนนี้ก็ลงไปเกือบ10จุดนะเป็นเพราะว่าเรื่องของความวิตกกังวลนะเกี่ยวกับการแพร่ระบาดนะของไวรัสโควิด -19 นะโดยเฉพาะที่สหรัฐก็ยังมีตัวเลขที่ สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะแม้ว่าจะมีข่าวออกมาแล้วว่าทางด้านของ EU เขามีการตั้งกองทุนฟื้นฟูนะเศรษฐกิจและวงเงิน 7.5 แสนล้านยูโรตรงจุดนี้นะแต่ผมว่าเล่นกันไปแล้วนะสำหรับข่าวชิ้นนี้นะแต่ก็ผมว่าข่าวชิ้นนี้ก็ยังเป็น เมนหลักๆเป็นแกนหลักๆนะเรียกว่าคงทำให้แบบว่าน่าติดตามนะครับผมตรงจุดนี้นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าราคาทองคำณปัจจุบันนี้ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราจะมาต่อสายพูดคุยกับคุณธนพงษ์มีทองสักครู่ครับ ครับผม
ครับคุณประสิทธิ์ครับตามเข้ารายการนะครับ
ครับผม
สายเราสักครู่ครับ
ครับน้าติงกลับมาแล้วพบกับน้าติงสุวัฒน์กลิ่นเกษรครับที่นี่ฟุตบอลสเตชัน FM 97 Quality News พลาดไม่ได้นะครับกับรายการน้าติงมาแล้วทุกวันพุธตั้งแต่เวลา 3 ทุ่มเป็นต้นไปทาง FM 97 Quality News พลาดไม่ได้แล้วเจอกัน
โฟกัสตลาดทุน 15:37 น.ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณประสิทธิ์กรชั่วนันท์บรรณาธิการบริหารของเว็บไซต์ข่าวHOONINSIDE.com คุณประสิทธิ์อยู่กับเราแล้วสวัสดีครับคุณประสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับคุณธนพงษ์มีทองสวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านครับผมนะฮะ
ครับผม เอาไงตลาดใหม่นี้
ครับผมนะ บ่ายนี้ก็ถือว่าเป็นการเทคเป็นการขายนะฮะเรียกว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าปรับตัวเพิ่มขึ้นนะตรงจุดนี้ถือว่าเรียกว่าณตอนนี้ก็ถือว่านะลงเหมือนกับตลาดหุ้นทางฝั่งของยุโรปแหละคุณณัฐพงษ์นะเรียกว่า
ครับผม
เรื่องของความกังวลเรียกว่า ยังวังวนอยู่ตัวเดิมอะเรื่องของไวรัสที่แบบว่ายังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะใน สหรัฐนะแม้ว่าหุ้นจะดูแล้วเนี่ยนะออกจากซึมๆนะซึมลงอ่ะนะพูดง่ายๆหรือว่าปรับตัวลงแต่ถ้าเรามามองดูตลาดทองคำคุณธนพงศ์นะทองคำต้องบอกเลยว่าวันนี้สมาคมค้าทองคำมีการประกาศขึ้นราคาขายตั้ง3ครั้งอ่ะคุณธนพงศ์นะทำให้ยอดทองรูปพรรณเนี่ยขายออกอยู่ที่
ครับ ครับ
28,250 บาท นะในขณะที่ทองคำแท่งนะ
ครับ
27,750 บาทต้องบอกเลยว่าโอ้โหแบบ ทะยานนะพูดง่ายๆนะไปมาเนี่ยจะ 29,000 จะ 30,000 บาทนะทองรูปพรรณนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องบอกเลยว่าโอ้โหแบบนะคนแบบว่าพอเห็น เรื่องของไวรัสทำให้แบบว่าคนเริ่มหาสินทรัพย์ที่มีความปลอดภัย นะความเสี่ยงต่ำมาพูดง่ายทองคำก็เป็นอะไรที่แบบว่านะก็
อือฮึ
นะคนก็ชอบเข้ามาแบบว่ามา พักเงินหรือมาลงทุนในทองคำอย่างนี้คุณธนพงศ์
ครับผม
นะก็ดูๆแล้วนี่ก็ถือว่านะต้องมานั่งติดตามกันนะหุ้นซึมแต่ทองคำไม่ซึมครับผมนะในส่วนของตลาดต่างประเทศนะต้องบอกเลยว่าวันนี้เองข่าวแบบว่าออกมาแบบว่านะสดๆร้อนๆคุณธนพงศ์นะสหรัฐ
ใช่ทองคำไม่ซึม จีนใช่ไหม
นะฮะเรียกว่าอเมริกาเองเนี่ยสั่งปิดกงสุลนะฮะของจีนที่เมืองฮิวสตันนะฮะเรียกว่าให้เวลาจีนเนี่ย72
ครับ
ชั่วโมงในการปิดสถานกงสุลแห่งนี้
ครับ
โอ้โหเรียกว่าสหรัฐแบบว่าเดินบทบาทท่าทีแข็งกร้าวอย่างนี้นะต้องดูด้วยว่าจีนเองนี่จะใช้อะไรแบบว่าโต้ตอบมาอยู่เนี่ย
มันแบบ อื้อหือ
หาเรื่องอ่ะ
คือหา
เอางี้
สร้างเรื่องได้ไม่เว้นแต่ละวันได้ทำเนี่ย
<laughs> นะต้องบอกแล้วงานนี้เป็นการหาเรื่องโดยไม่มีคือเขาเดี๋ยวผมว่าเหตุผลคงตามมาไม่รู้จะเป็นเหตุผลเรื่องเดิมว่าบอกว่ากล่าวหาว่าจีนเป็นต้นตอของ
ครับ
ไวรัส โควิด
อือฮึ
-19 นะพูดง่ายๆ
ตอนนี้มีอยู่สองเรื่องที่เขากล่าวหาก็คือเรื่องอุยกูร์ชาวอุยกูร์ชนกลุ่มน้อยในจีนกับเรื่องของไอ้โควิด-19
ครับ ครับผมนะมันก็วนอยู่เรื่องลูปเรื่องเดิมเนาะพูดง่ายๆเนาะ
เรื่องเดิมแบบวนไปวนมานี่แหละ
ครับผมนะพอแบบว่ากังวลเรื่องพวกนี้ไอ้เดี๋ยวก็บอกวัคซีนคืบหน้าตลาดก็กลับมาหมุนมาเล่น <laughs> มาเล่นใหม่
ครับ
<laughs> เล่นวงเล่นวนกันอย่างนี้แหละนะผมว่าในแง่ของเกมหรือในแง่ของ factor ตัวยีนบ้านทางด้านของ ผลประกอบการของแบงก์เองนะวันนี้นะถือว่าออกมาแบบว่าครบทุกแบงก์นะคุณธนพงษ์นะ
ครับผม
เรียกว่าก็เห็นโฉมหน้าของแบงก์ที่แบบว่าโอ้โหกำไรไม่ได้แบบว่า ดีเป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการณ์ไว้ก็ราคาก็โดน ขายออกมาพูดง่ายๆทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวลงนะคงต้องใช้เวลาในการงวด
ครับ
ระยะเวลาหนึ่งอ่ะพูดง่ายๆนะกว่าแป้งนี้จะได้ที่เอามาทำเป็นอาหารที่อร่อยต้องโอ้โหใช้เวลานานอ่ะโดยไม่สามารถบอกได้ว่า
ใช่ครับ
จะนานแค่ไหน นะครับตรงจุดนี้เรียกว่าผมว่าคนที่แบบว่าจะ
อือฮึ
ฉกฉวยจะใช้โอกาสในการที่แบบแบงก์กำลังแบบปรับสภาพแบบผู้กำลังนวดแป้งอยู่แบบอย่างตอนเนี้ยนะฮะก็ต้องแบบว่า ต้องจับจังหวะกันให้แบบแม่นๆนะอย่างแม่นยำนะเดี๋ยวผมว่าตัวของทางด้านของเทคนิคเองก็ถือว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่า ทำให้สามารถเข้ามา หากินอ่ะพูดไงสั้นๆได้คุณธนพงศ์
<laughs> ใช่ว่าหากินเลยหากินสั้นๆ
หากินกันแบบสั้นๆได้เอางี้แล้วกันนะสำหรับหุ้นในกลุ่มของแบงก์อ่ะพูดง่ายๆนะเพราะ
อือฮึ
แบงก์บ้านเรานะก็วนกันอยู่แค่3ตัวนะในการที่แบบว่าเล่นกันนะ
ครับ
BBL KBank SCB เล่นกันแค่นี้
ครับ
นะไม่ไปไหนไกลหรอกเหมือนกับหุ้นอะไรนะหุ้นบริหารสินทรัพย์อ่ะ
แบบ
แบม
แบม JMT
JMT ชโย
ชโย แต่ชโยติดเคสไปแล้วนี่
นะ ก็เห็นว่าเข้าข่ายยังไม่ประกาศคุณธนพงศ์
อืม
นะแต่ว่าดูแล้วในช่วงเช้าต้องบอกเลยว่านะแม้จะเข้าข่ายแต่ราคาหุ้นเขาก็ เขียวนะ
เซลลิ่ง
เขาเขียวนะเขาเขียวนะไม่เหมือนกับตัว
ตัวไหนตัวเน็กเหรอ
ไม่ พูดถึงหุ้นที่เข้าข่ายหุ้นที่เข้าข่าย
อ๋อหุ้นที่เข้าขายใช่ไหม
อย่างชโยครอบครัวชโยถือว่าเขียวนะภาคเช้านะไม่เหมือนกับตัวของ
ครับ
NER Warrant แค่บอกว่าเข้าข่ายเหี่ยวกิ้งตกเขาเลย
ติดตัวเดียว
นะไฟนี่ไหม้เกรียมเลยเอางี้แล้วกันนะแบบว่าเหมือนกับแบบว่าโลกถล่มดินทลายเอางี้แล้วกัน
อ่า
นะเดี๋ยวว่าต้องมานั่งดูแต่ว่าพอมาดูบอกว่านี่แค่เข้าข่ายแต่พอมาดูเกมที่แบบเขาอยู่ใน cash balance อยู่แล้วแม้ว่าจะเป็นระดับ2นะ
อืม
ระดับ2นี่ไม่ธรรมดานะ จำกัดวงเงินแบบโอ้โหคุมเข้มกว่าระดับ1 cash balance อ่ะ แต่ละเกมหุ้นของเน็กเขาต้องบอกเลยว่าโอ้โหแบบ
ครับ
ของจริงอ่ะเงินจริงๆอ่ะเอางี้แล้วกันคุณธนพงศ์ เขาเล่นเอางี้กันนะเล่นใจถึงเอางี้ไม่กลัวเอางี้ไม่กลัว
อ่ะผมถามว่าถึงอยู่วันดีคืนดี EA เกิดไม่ซื้อแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
โอ้โหคุณน่าจะยากมั้งถ้าพูดถึงเขาบอกแหมคุณมันกำลังจะเข้าได้เข้าเข็มแล้วอะ จะสุดอยู่แล้วอะจะมาแบบว่า หักพระด้วยเข่ามันก็ดูแบบว่าต้องหาคำอธิบายกันยกใหญ่นะ
เดี๋ยวนะ มันได้หรือยังอ่ะมันได้ยังราคา6 บาท ไดรูทแล้วจะเหลือมันต้องไดรูทโอ้ยนี่มันไดรูท4 บาทเลยนะเนี่ย ถ้ามันไดรูทถ้า EA ซื้อจ่ายเงินเพิ่มทุนเข้ามาปั๊บ
อย่าไปคิดเยอะกับทฤษฎี ไปดูภาคปฏิบัติคือหน้ากระดานคุณธนพงศ์
เออเอาแต่มันได้รู้นะใครไม่รู้อีโหน่ยเน่วันดีคืนดีพอเขาเอ็กขึ้นมาเนี่ย แล้วราคาหุ้นมันเหลืออยู่2.50 บาท3 บาทนี่ ไม่ต้องตกใจนะ
ไม่ตกใจหรอกช็อกคาที่
เพราะว่า หุ้นที่เพิ่มทุนเนี่ยมันมากกว่าหุ้นที่มีอยู่บนกระดาน
เออ
เขาเพิ่มทุนประมาณ1,000 กว่าล้านหุ้นน่ะแล้วหุ้นบนกระดานมีอยู่ประมาณ900กว่าล้านหุ้น
ครับผม
ถูกไหมผมคิดไม่ไปหรอกแต่รู้ว่ามันได้รุดมหาศาลแหละ
เออ <laughs> แต่ก่อนจะได้รู้มันก็เล่นกันแบบว่าทุบตับทุบตับทุบตับเอางี้นะกัน
ก็เนี่ยเล่นรับไดเล่นรับไม่ให้มันไดรุดแล้วไม่ให้ EA เสียหายไง
ครับผมนะฮะก็ผมว่าตลาดโดยรวมมันนี่โอ้โหแป๊บเดียวนะคุณธนพงศ์นะเมื่อคืนนี้แบบว่าลบไปเกือบ10ตอนนี้ปาไปเกือบ12จุดแล้วนะ
ครับ ครับ
โอ้ถือว่าแบบว่านะตัวที่ว่าแข็งๆนะก็โดนขายพูดง่ายไม่รอดนะหลายๆตัวก็ไม่จะบอกว่าไม่รอดไม่ใช่นะถูกขายทำกำไรแล้วกัน
ครับผม
นะเพราะว่าภาพโดยรวมนี่กดดันนะทำให้แบบว่าเกมที่แบบว่า จะพยายามแข็งขืนอารยะขัดขืนเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ นะก็ต้องดูที่ว่าสุดท้ายเนี่ยนะช่วง4โมงเนี่ยนะอาการเนี่ยจะสามารถแบบว่าตั้ง
อือฮึ
ลำได้หรือไม่นะโดยเฉพาะตัวของ
ครับ
เห็นบางตัวนี่แบบว่ารักษาทรงดูดีนะอย่างตัวของเจมาร์ทคุณธนพงศ์ นะเจมาร์ท
ครับผม
PTG นะ
อืม
ในขณะที่อีกตัวนึงที่แบบว่านะหรือว่า ลงมาเมื่อวานลงมาวันนี้ก็ถือว่าตั้งลำได้นะอย่าง
ครับ
น้องดอดนะ DOD อะไรเงี้ยวันนี้ก็ถือว่า
ครับผม
สวนเอางี้ก็ดูแต่ว่าถามว่าโวลุ่มมันเยอะไหมไม่ได้เยอะนะตัวของ DOD เอง
อือฮึ
นะแต่ว่ายืนประคองเขียวบนกระดานที่แบบว่าลบ12จุดได้ก็ถือว่าเก่งมากๆนะคุณธนพงศ์นะถือว่าต้องมานั่งดูกันนะว่าเขาจะ
ใช่
เล่นท่าไหนนะอ
อืม
อกข้างไหนหรือข้างซ้ายหรือข้างขวาหรือว่ากลางหรือว่าโต๊ดหรือว่าเต็งต่ำสูง
ครับ
<laughs> ก็ต้องมานั่งดูนะสำหรับตัวของ DOD เอง
ครับ
นะฮะก็ต้องมานั่งดูกันผมว่าหุ้นในหลายตัวตอนนี้บ่ายมาแบบว่าตอนนี้แบบว่าอยู่ในหมวดอารมณ์นะของแบบว่าอยากขายกันนะพูดง่ายๆเห็นว่าลงไปนี่ก็เกือบ14จุดแล้วนะลงก็ไหลลงมาแบบว่า
ครับผม
เรื่อยๆนะสำหรับตัวของหุ้นเองนะถามว่าว่ากลุ่มไหนที่แบบว่าโดนถล่มขายต้องบอกเลยว่าวันนี้ตอนนี้กลุ่มของครอบครัวปตท.คุณธนพงศ์นะปตท.
ใช่ครับ
สผ.ในตัวกดดันเลย นะฮะ
อือฮึ
GPSC โรงไฟฟ้าใหญ่ๆก็ลงนะโดยเฉพาะตัวถุงมือเทพวันนี้ก็ถือว่าลงนะคุณธนพงศ์นะ
ใช่ทั้งแม่ทั้งลูกเลยถุงมือเทพ
ครับผมถุงมือเทพก็ต้องขึ้นมาเยอะนะก็ต้องแบบให้เวลาพักผ่อนกันบ้าง
ใช่ใช่เพราะว่าขึ้นมาเยอะเกินพื้นฐานที่เขาปรับกันแล้วอ่ะนักวิเคราะห์ปรับ
นะก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นส่วนที่แบบว่าต้องมานั่งติดตามกัน นะครับถัดจากตัวเรื่องของถุงมือเทพถุงมือยาเนี่ยวันนี้ถือว่าหุ้นในกลุ่มของ
อือฮึ
พวกอาหารพวกฟู้ดบางตัวก็ดีนะคุณธนพงศ์นะ
ครับ
นะอย่างอะไรโอสถสภาก็ถือว่าเขียววันนี้นะฮะโอสถสภาเองอิชิตันเองอะไรเงี้ยนะฮะ
อือฮึ ครับ อืม
นะเดี๋ยวตัวที่แบบว่าเป็นอิเล็กทรอนิกส์ต้องบอกเลยว่าวันนี้เดลต้า โอ้โหสุดยอดมากคุณธนพงศ์ นะบวกตั้ง4
ครับผม
บาทนะพูดง่ายๆนะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่งดูกันนะพูดง่ายเพราะว่าเหมือนกับเงินเข้าแล้วเงินมาโฟกัสนะฮะพูดง่ายๆนะฮะสำหรับตัวของ
อือฮึ
เดลต้าเพราะก็ถือว่าอยู่ในเรดาร์อยู่ในข่ายของ นักวิเคราะห์ในหลายค่ายเขาก็เชียร์กันนะหุ้นเดลต้า
ครับผม
นะครับนะก็ถือว่าต้องดูครับว่าตลาดผมว่าก็ถือว่านะเป็นอะไรที่แบบว่ามันซึมลงอาจจะแบบว่าดูแล้วแบบว่า ลงแรงนะแต่ว่าเวลามันกลับมาจะกลับมาเร็วเหมือนกันคุณธนพงศ์
อือฮึ
นะพอมันไม่สามารถยืนนะ 1,370 จุดได้ นะ
ครับ
มันก็ต้องแบบโอ้โหย่อลงมาแบบว่าลึกๆอ่ะพูดง่ายๆนะเพื่อจะหาจุด สมดุลเพื่อที่จะ ย่ำกันใหม่ตรงจุดนี้คุณธนพงศ์
อือฮึ ครับ
นะฮะก็ต้องมานั่งดูกันนะสำหรับตัวของ ภาพรวมเองนะต้องบอกเลยว่าตัวมีหลายๆตัวที่แบบว่าดูแล้วเนี่ยนะฮะเรียกว่าอยู่ในการแบบว่ารีดอ่ะนะฮะ
ครับผม
นะต้องมานั่ง เฝ้าดูว่าตัวไหนรีดหนักรีดน้อยนะหรือรีดบางๆ นะครับนะก็ต้องมานั่ง
อือฮึ
จับตามองนะแต่คือบางครั้งเนี่ยเราเห็นบรรยากาศแบบนี้ก็จริงคุณธนพงศ์นะแต่เราพอเรามามองดูเรื่องของราคาน้ำมันในตลาดโลก แป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยมันยืน40เหรียญ41เหรียญแบบว่ามาแบบเงียบๆนิ่งๆอ่ะคุณธนพงศ์
ครับผม อือฮึ
นะก็เป็นที่แบบว่าเฮ้ยราคาน้ำมันเนี่ยหรือว่าราคาพลังงานของโลกเนี่ยมันไม่ได้แบบว่า ปรับตัวลงนะ
ครับ
นะฮะเรียกว่าช่วงที่ตลาดแบบว่าโดนรีดโดนขายกันแบบนี้นะก็อยากให้มามองดู ในกลุ่มของโรงกลั่นนะหรือว่าบิตโตเพราะอย่าลืมว่าช่วงไตรมาสแรกของปีนี้ต้องบอกเลยว่าโอ้โหงบนี่แบบว่าดูไม่ได้เลยเอาด้วยกัน
ครับผม อือฮึ
นะเรียกว่า Q2 เนี่ยก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าของการหมดอารมณ์ของการฟื้นตัวพูดง่ายๆ นะแล้วก็อาจจะน่าจะฟื้นตัวสืบเนื่องถึงไตรมาส3นะเรียกว่าภาพรวมนะของพวก บิตโตเคมีเองหรือว่าโรงกลั่นเองนะมันครึ่งปีหลังนี่น่าจะดีกว่าครึ่งปีแรกคุณธนพงศ์นะช่วงที่ตลาดแบบว่าย่ำแย่แบบนี้แบบว่าโดนขายมันก็ต้อง
ครับผม
ฉกฉวยหาจังหวะนะฮะเรียกว่า
อือฮึ
ไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องผีผามนะทยอยได้ นะครับผมท่านนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมานั่ง ดูกันและเฝ้ามองกันนะฮะเรียกว่า ตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องของตัวแปรหลักๆตัวแปรใหญ่ๆของโลกนะก็ยังแบบว่า วังวนอยู่ในรูปเดิมนะเรื่องของไวรัสโควิด -19 เรื่องของวัคซีน นะ
ครับ
เรื่องของการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นอย่าง EU ก็มีการตั้ง กองทุนฟื้นฟูนะฮะวงเงิน 7.5 แสนล้านยูโรอยู่เนี่ยนะก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า วนอยู่แบบนี้แหละฮะตรงอยู่เนี้ยนะในแง่ที่ว่ายังไม่มีอะไรที่แบบว่า ใหม่ๆนะฮะ
ครับผม
ครับผมก็ต้องมานั่งติดตามนะนั่งจับตามองอ่ะพูดง่ายๆนะฮะวันนี้ข่าวสารอาจจะดูเงียบๆนะคุณธนพงศ์นะต้องบอกเลยนะว่า
ครับ
เงียบๆนะฮะยังไม่
ใช่ใช่
ได้แบบมีอะไรแบบว่าโดดเด่นแบบว่าแหมดูแล้วแบบว่า พันลึกเท่าไหร่นะแต่เมื่อวานนี้คุณธนพงศ์เมื่อวานนี้ทางด้านของ Maybank เองนะเขามีการจัด Invest อะไรนะอาเซียนใน
ครับ
2020 นะ หัวข้อตลาดทุนไทยหลังเกิดโควิด
ครับผม
-19 นะพูดง่ายๆเห็นก็มีการเชิญดร.ภากรนะฮะเรียกว่า
อือฮึ
MD ตลาดหลักทรัพย์ไทยมาให้มุมมองมาให้เกี่ยวกับความเห็นนะซึ่งทางดร.ภากรเองก็มองว่า อุตสาหกรรมไทยและเส้นในหลังโควิดเนี่ยมองว่าแนวโน้มอุตสาหกรรมที่จะมีบทบาทในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยจะมีผลต่อดัชนีนี่นะฮะและการศักยภาพในการแข่งขันนะแกก็มองเลยว่าในกลุ่มของเกษตรและอาหาร นะแล้วก็พวกสาธารณสุขนะรวมถึงการท่องเที่ยวนะไม่ว่าการฟื้นตัวจากสถานการณ์โควิด
ครับ
-19 นี่จะยังเป็นอย่าง ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ว่าจะมีการพึ่งพานักท่องเที่ยวจากต่างชาติเป็นหลักก็ตาม
อือฮึ
นะถามว่ากลยุทธ์ตลาดหลักทรัพย์นี่เขาจะเดินยังไงนะคุณภากรก็บอกเลยว่าน่าจะมุ่งเน้นในการให้บริการบนดิจิทัลแพลตฟอร์มนี่มากขึ้นนะพัฒนาสินค้าให้มีครบรูปแบบมีความหลากหลายเป็นทางเลือกให้กับนักลงทุนรวมถึงการมีปรับปรุงกฎระเบียบมาให้เอื้ออำนวยกับ นักลงทุนแล้วก็ดึงดูดนักลงทุนใหม่ๆอย่างเช่นอย่างเขาบอกเลยว่าอย่างเช่นเขา แกยกตัวอย่างนะคุณธนพงศ์นะอย่างเช่นการปรับเกณฑ์เพื่อลดความผันผวนของตลาดหรืออย่างการเปลี่ยนเกณฑ์
ครับผม
ceiling floor อะไรพวกนี้ฮะหรือปรับเกณฑ์ short selling นะเรียกว่าตอนนี้เองล่าสุดมาในกำลังหารือกับธนาคารแห่งประเทศไทยนะเพื่อจะอนุญาตให้บริษัทต่างชาติเนี่ยมาระดมทุนในรูปสกุลเงินดอลลาร์ นะในรูปเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐได้ต้องดูที่ว่าจะมีความคืบหน้าอย่างไรคุณธนพงศ์ในขณะที่เดียวกันก็มีการส่งเสริมนะให้บริษัทจดทะเบียนมี การกำกับดูแลความเสี่ยงตามกลไกของบรรษัทพิบาลนะพูดง่ายๆเรียกว่าเพื่อให้เป็นที่ยอมรับนะในระดับสากล
อือฮึ
นั้นในส่วนของ กลยุทธ์นะเศรษฐศาสตร์มหภาคของเมย์แบงค์นะก็บอกเลยว่าเขาให้หุ้นเด่นระยะสั้นอ่ะเอาแบบง่ายๆนะสรุปก็คือตัวของมิ้นท์พูดง่ายๆคุณธนพงศ์ นะไม่แปลกใจว่าเมื่อวานนี้มิ้นท์ขึ้นแรงนะ
เออ นั่นน่ะสิผมว่าคือผมเนี่ยแปลกใจ นะครับแล้วก็คือ แปลกใจตรงที่ว่ามิ้นท์เนี่ยมันเขาอยู่ในธุรกิจท่องเที่ยวแล้วก็อยู่กับท่องเที่ยวต่างประเทศด้วยซ้ำไป
ครับผม
เออแต่ทำไมถึงได้ครับ เออ
นะก็อย่าลืมว่าทางด้านของพอเรื่องเกี่ยวกับการจัดตั้งกองทุนทางฝั่ง EU เนี่ยนะ 7.5 แสนล้านเนี่ยมิ้นเองก็มีโรงแรมยุโรปค่อนข้างเยอะ
อืม
นะพอออกมาเงี้ยคนก็เป็น sentiment เป็นจิตวิทยาพูดง่ายๆ นะฮะซึ่งทางด้านของเมย์แบงก์เองเขาก็มองดูนะว่าตัวมิ้นที่เขาเชียร์มิ้นเนี่ยเพราะว่าน่าจะได้รับอานิสงส์นะจากการท่องเที่ยวในประเทศของภาครัฐนะเรียกว่ามีการออกมาเลยว่าเอ๊ะสัดส่วนโรงแรมในต่างจังหวัดเนี่ยของเขาไม่ได้มีสูงถึง
ครับ
65% คุณธนพงศ์ นะในขณะที่ธุรกิจอาหารนี่จะผ่านจุดต่ำสุดในไตรมาส
ครับผม
2 หลังจากที่มีการล็อกดาวน์
ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็ต้องว่ากันไปคุณประสิทธิ์ครับมันมีข่าวในบ้านเราอีกอันนึงก็คือทาง
นะฮะ
UBS Group เนี่ยมีการประเมินว่าประเทศไทยอาจจะขึ้น watch list จากสหรัฐอเมริกาในกรณีของการแทรกแซงค่าเงิน คือเรื่องนี้นะเรียนท่านผู้ฟังว่าเรื่องนี้เนี่ยทางฝั่งของแบงก์ชาติเนี่ยได้มีการอธิบายกับทางสหรัฐอเมริกาแล้ว ไปว่า สาเหตุที่เงินบาทมันอ่อนๆเนี่ยมาจากอะไรนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่นักวิเคราะห์ก็ยังมีการพูดกันอยู่สำหรับในกรณีค่าเงินบาทที่มันอ่อนค่าอย่างแรงๆณเวลานี้นะฮะเขาก็ยังสงสัยว่ามาจากทางฝั่งของแบงก์ชาตินั้นได้เข้าแทรกแซงหรือเปล่ากรณีนี้กลับกลายมาเป็นประเด็นอีกแล้วก็คือประเทศไทยอาจจะถูก
<laughs> ครับผม
watch list จากสหรัฐอเมริกาในกรณีของการแทรกแซงค่าเงินครับ
นะเรื่องของการแทรกแซงค่าเงินต้องบอกเลยคุณธนพงศ์นะเป็นข้อกล่าวหาเนี่ยไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะมันเกิดขึ้นมาหลายระลอกแล้วนะ
ครับผม ใช่แต่อย่างที่บอกไงว่าทางแบงก์ชาติได้มีการชี้แจงกับสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับเรื่องนี้นะครับซึ่งเขามองว่ามันไม่เป็นเรื่องที่น่ากังวลนะครับแต่ว่าข่าวนี้มันถูกเอามาดูเหมือนกับว่า
เออ ครับผม อืม
มันจะจุดติดอ่ะ ประมาณนั้น
ครับผมอ่ะนอกจากตัวมิ้นท์นะตัวที่สองนะที่ ของเมย์แบงค์เขามองคือ CPF คุณธนพงศ์ นะเขามองเลยว่าว่านะได้ว่าไตรมาส2นี่กำไรคงจะเพิ่มขึ้นนะคงจะ
ครับผม
ขยายตัวอย่างต่อเนื่องนะในไตรมาสที่3จากราคาเนื้อสัตว์ในประเทศไทยที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นคุณธนพงศ์นะเรียกว่าให้ราคาเป้าหมาย
ครับผม
CPF อ่ะ39บาท20สตางค์
ครับ
นะ CPO เขาให้เป้าเลย21บาท60สตางค์คุณธนพงศ์นะก็ต้องดูที่ว่านั่นนี่คือหุ้นเด่นระยะสั้นๆ
CPO ให้เท่าไหร่นะ
CPO 21บาท60
เฮ้ย
เดี๋ยวกันนะ ใช่ใช่
ฮะ CPO 21 บาทเหรอ
ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะเห็นเขียนมาแบบนี้
ไม่ได้ CPO อยู่บนกระดาน65 บาท 75
น่าจะคลาดเคลื่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจคุณธนพงศ์
โอ้ตกใจเลยโอ้ย CPO 21 บาท
<laughs>
CPO น่าจะ 70 บาทละมั่ง CPO
อืมนะฮะ
นะเพราะว่า CPO นี่ก็จะได้รับอานิสงส์จากการคลายล็อก ผมว่าได้รับอานิสงส์จากการคลายล็อกมากกว่ามิ้นเยอะ
ใช่
CPO
โอ้โหเซเว่นนะเนาะพูดง่ายๆเนาะจากเดิมนี่แบบว่าโดน
ใช่ใช่
limit เรื่องของเวลานะตอนนี้ก็คือ24ชั่วโมง
ถูกครับงานนี้ไม่มีใครผิดไม่ว่าจะมิ้นหรือว่า
เออ
CPO เราจะรู้ว่าใครถูกใครผิดนะนู่นเลยฮะวันที่ประกาศงบ
<laughs>
วันที่ประกาศงบแต่ถามว่ามิ้นเนี่ยจะเพิ่มทุนไปเพื่ออะไรในเมื่อกำไรสะสมของตัวเองเนี่ยมีกว่า 30,000 ล้านบาท
อืม นะ
รู้ไหมกำไรสะสมมีไว้ทำอะไรคุณประสิทธิ์ เอาไว้จ่ายปันผลไงเอาไว้จ่ายปันผล
ก็เอาไว้
เงินที่ใช้ในการลงทุนก็เงินกู้มาเอาเงินจากนักลงทุนนี่แหละมาระดมทุนเอามาระดมทุนจากนักลงทุนนี่แหละเอามาใช้จ่ายในการกิจการส่วนกำไรสะสมเนี่ยมีเอาไว้เพื่อจ่าย
อืม
เป็นกำไร จ่ายปันผลให้กับผู้ถือหุ้น
อาจจะเป็นแบบมาในส่วนของ Capital นะสภาพคล่องก็ได้นะเป็นเงินทุนหมุนเวียน
เงินใหม่มาเนี่ยเอามาเป็นใช้เป็นสภาพคล่องซึ่งเขาได้แจ้งไว้แล้วเป็นสภาพคล่องแต่ส่วนเงินเนี่ยถามอย่างที่เราเคยบอกว่าไอ้พวกนี้เขามีกำไรสะสมเยอะแยะไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกอะไรประมาณนี้เขากำไรสะสมเขาก็เอาไว้จ่ายปันผลไง
ครับผมนะเรียกว่าเขาเอาตัวรอดได้อยู่แล้วอะนะโอ้โหระดับ
ใช่ใช่
นะตัวมินเองต้องบอกเลยว่าถือเป็นกิจการที่แบบว่าโอ้โห เขายิ่งใหญ่อะพูดง่ายๆบริษัทที่ใหญ่โต
ถูกครับ
นะตรงจุดนี้ก็ถือว่าผมว่าเป็นหุ้นนะที่อยู่ใน เรดาร์อยู่ในส่วนของทั้งนักลงทุนระยะกลางยาวจนถึงนักเก็งกำไรคุณธนพงศ์
ก็คนชอบถามผมว่า จะเพิ่มทุนให้กับมิ้นดีไหม ผมก็บอกว่า ก็เพิ่มก็ได้ไม่เพิ่มก็ได้เพราะว่า เขาก็ไม่ได้เดือดร้อนกำไรสะสมมีตั้ง 30,000 กว่าล้าน
อืมนะ
เขาไม่ได้เดือดร้อน
คือไม่เพิ่มผู้บริหารเขาก็ยิ้มแบบเพราะเขาก็เพิ่มเขาก็พร้อมที่จะ ใช้สิทธิ์เกินจำนวนอ่ะพูดง่ายๆ
ถูกครับถ้าคุณไม่จ่ายเขาก็มันก็มีคนอื่นจ่ายอยู่แล้วแต่ถามว่าถ้าวันนี้ถ้าเกิดคุณจะเพิ่มทุน มันเกิด dilution effect ถ้าไม่เพิ่มทุนคุณมีถือหุ้นอยู่มันจะเกิด dilute มันก็ dilute ก็ไม่ได้มาก นะครับรอบนี้เขา dilute dilution effect ไม่มากสำหรับเพิ่มทุนคือสูตรไม่ง่ายเพิ่มหรือไม่เพิ่มเนี่ยมันจะไม่มีผลต่อการถือหุ้นของคุณประมาณนี้
อืมครับผมคิดว่าน่าจะขายดิบขายดีนะพูดง่ายๆนะคุณธนพงศ์นะ
แหมถ้าเล่นหุ้นสักขนาดเล่นสักขนาดนี้อ่ะเล่นเป็นนัยยะของการเพิ่มทุนอยู่แล้ว
เออ <laughs>
คือหุ้นถ้าเล่นได้มีความคึกคักขนาดนี้เล่นเพื่อนัยยะของการเพิ่มทุนอยู่แล้ว
ครับผม
คุณประเดชทิ้งท้ายเลยครับ
ครับผมนะในช่วงที่ตลาดลงแบบนี้เมื่อกี้เราเห็นลงพูดว่าตลาดก็พร้อมที่จะมีแรงซื้อกลับยังไงก็เลือกในส่วนของที่เป็นหุ้นที่มี Market Cap นะฮะแล้วก็อยู่ในช่วงที่ต้องบอกเลยว่า Fund Flow พร้อมที่จะเข้าไปเล่นด้วยตรงนี้ก็จะเป็นโอกาสจังหวะที่ราคาอ่อนตัวนะทยอยสะสมครับผม
ครับ ได้ครับผมวันนี้ขอบคุณคุณประสิทธิ์นะครับ
ขอบคุณมากครับคุณธนพงศ์ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับคุณประสิทธิ์
ครับผมนั่นคือการพูดคุยกับคุณธนพงศ์มีทองนะฮะในรายการ นะเรียกว่าบุกโต๊ะข่าวบก.เรียกว่าคุยกับรายการของ Make Money ของคุณธนพงศ์มีทองถือเป็นผู้จัดรายการนะที่อยู่ในแวดวงตลาดหุ้นมาอย่างยาวนานเช่นกันนะครับผมนะผมเชื่อว่านักลงทุนคงจะได้รับข้อมูลข่าวสารนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขอเพิ่มเติมนิดนึงนะฮะวันนี้ทางด้านของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เองก็นะที่ประชุมใหญ่นะมีมติเห็นชอบนะครับในการที่จะ ผ่อนคลายให้ต่างชาติเองเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาในประเทศไทยได้นะได้ว่าแบ่งออกเป็น4กลุ่มนะอย่างเช่นกลุ่มของการจัดแสดงสินค้าในราชอาณาจักรนะฮะแล้วก็ถ่ายทำภาพยนตร์นะครับผมแล้วก็แรงงานต่างด้าว นะครับผมแล้วก็กลุ่มที่จะเข้ามารักษาพยาบาลอย่างเช่นพวกเสริมความงามปรึกษาเรื่องการมีบุตรนะรวมถึง มีการเห็นชอบตามสภาความมั่นคงแห่งชาติสมช.นะฮะให้มีการขยายพรกฉุกเฉินออกไป1เดือนนะครับจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับนี่คือการอัปเดตข่าวสารแบบว่าล่าสุดณตอนนี้นะครับผมนะสำหรับรายการบุกโต๊ะข่าวบก.ในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับผม